เดี๋ยว ดีเลยพี่ยังไม่พร้อมอ่านเลยว่ะ
ยกสิ ไปปรับมาใหม่นี่เลย มันไอ้นั่นยังไงไม่รู้
อ่ะ ทำมาใหม่ใช่
ปรับมาใหม่
อ่ะ confirm confirm โอเค
J มาโค ก็ X เมาส์นะครับ
อ่ะมาดู ง่าง
โคตรรัว
ยิงพี่หน่อยยิงพี่หน่อย พี่จะไปเอา10 นัดมา ฮานี่
X เมาส์
เดี๋ยว
ออกพี่
เวลาอัดคลิปมันจะไม่ค่อยออกนะอ่ะเดี๋ยวนะ
โหโคตรเร็ว
ยกไหม
ยก
นี่เป็นไงมาโค ยอดเลย
Blue team win.
ใช่ใช่ใช่ มายังมา
หาดูแคนแป๊บ หาดูแคน
หาดูแคน
หาดูแคน แคนกากครับ
มึงตอนนี้อยู่ไหนอะหน้าเดสก์ท็อปไง
เออ
มึงกด
กดปิดคลิปแป๊บ
เข้าออกได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่